สวัสดีครับผมวันนี้ผมต้นคนอีสานนะครับผมก็มาพบกันกับช่วงเวลาเช้าๆนะครับวันนี้ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูสวนของผมต้นคนอีสานเองนะครับผมก็ ติดตามชมนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะวันนี้ก็จะไปพาไปดูปลาด้วยครับผมนี้ ไป นี่นะครับ พื้นที่บ้านของผมต้นคนอีสานนะครับผมก็วันนี้ก็จะพาเข้าสวนนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่คุณแม่นะครับผม นู่ ถอนตะไคร้มาจากไหนเออ
គ្រីតិចជី
นี่นะครับสวน ก็ ไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องซื้อเขาเลยนะครับมีแทบทุกอย่างนะครับ
ខ្ញុំស៊ីត្រប់ខាងលើ
ฮะ
ខ្ញុំស៊ីលក់ត្រប់ហ្នឹងទេ
พาเข้าไปนะครับผม ฮะ
ត្រប់ណា
เต บะเฮลจำเอาไป นี่นะครับสวนพริกนะครับผม อือหือ แม่แกขยันมากนะครับแกปลูก ไว้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับออกลูกแล้วนะครับ พริกนะครับ อันนี้ก็ปลูกก็ไม่ได้ขายนะครับผมก็ไว้กินเอง เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ อืม นี่เลย เดี๋ยวให้อาหารกันนะครับ นี่เลยอาหารที่เราเตรียมมา อืม ก็ ปลาตัวประมาณนี้นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับสี่นิ้ว อันนี้จะเป็นปลานิลนะครับผม เลี้ยงทั้งใน กระชังแล้วก็ใน บ่อธรรมชาติก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ น่ะ นู่นปลานิลจะอยู่ อู้นมุมนู่นสุดเลยนะครับผม กระจายอยู่ทั่วสระ นะครับ แต่ปลานิลในสระจะไม่ค่อยกล้ามากินเหยื่อของเรานะครับผม เวลาเรา หว่านไว้เดี๋ยวมันก็มากินเองนั่น มาแล้วนะครับ ก็ปลาในสระนี้ก็มีหลากหลายนะครับผม ทั้งปลานิลปลาช่อนนะครับ ปลาหมอนะครับ ก็นี่เลี้ยงแบบ ไว้กินเองไว้ ทำกับข้าวในบ้านตัวเองนะครับไม่ได้ขายนะครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อไปขายนะครับผม โอ้ ขออนุญาตข้ามไปครับ อันนี้ก็มีหอยนะครับผมหอยเยอะหอยจุ๊บ อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูหอยนะครับ อันนี้เป็นหอย จุ๊บนะครับ เวลาหิวเราก็มาเก็บเนาะ มีทั้งหอยจุ๊บมีทั้งหอยเชอรี่นะครับ แต่ถ้าอยากกินก็ต้องลงไปงมนะครับผม เราก็ปล่อยมันอยู่ ให้มันโตสักหน่อยเราก็ แต่ในนี้มันมีหลายขนาดนะครับผม เยอะนะครับผม วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาจับให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ วันหน้าก่อนเนาะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศสวนช่วงเช้าๆนะครับผม ของวัน วันนี้วันที่สองนะครับที่สองของเดือน กันยา นะครับ นี่แม่เขาจะปลูกเนาะ ถ้าภาษา ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่ภาษาเขมรเขาเรียกว่า แหนบนะครับ นี่นะครับลูกกำลังออกเลย อันนี้ผลยาวมากเลยนะครับ อยู่ข้างในนะครับผม ลูกยางยาว กล้วยก็มีครับ โอเค ก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ สวนช่วงเช้าๆนะครับ ครับเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะก็น่าเออ มีความอยากที่จะ สีโซเนาะเป็นประจำวันของผมต้นคนอีสานนะครับผม เวลายามว่างนะครับก็จะนั่ง สีโซนะครับ แบบ ซอนี้ก็เป็น ศิลปะพื้นบ้านของเขมรเนาะเป็นของเขมรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษครับ ก็ กับผมจะสีแบบคล้ายๆไปทางเขมรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสีให้ฟังสักหน่อยนะครับผม ครับก็เป็นทำนอง กันตรึมนะครับผมเขาเรียกว่าทำนอง ตรึมแต่ไม่มีชื่อเพลงนะครับเพราะว่า ชื่อเพลงนะครับมันถูกตั้งมา ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเพลงนี้ เป็น เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรกันแน่ครับ ถ้าท่านไหนรู้ก็ ช่วย บอกหน่อยนะครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นเพลงทำนองที่ไวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม <laughs> ครับก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ เนาะ ครับ วันนี้ยังไงผมต้นคนอีสานก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาทักทายช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม